สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับบาบาสาวหน่อยคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็พี่ชายเพิ่นสิมา ต้มไอ้ต้มเอี่ยนใส่บักกอกครับผมอันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบของเฮาเด้อครับเด้อก็สิมีบักกอกพร้อมกับตะไคร้แล้วก็ ใบกะเพราหัวหอมใบมะกรูดแล้วก็พริกแล้วก็ ตะไคร้ตะไคร้ซอยนะครับผม นี่ครับ สูตรยโสบ่ครับนี่ ของพี่ชายครับนี่ครับปลาไหลของเพิ่นครับผม ปลาไหลสองตัวใหญ่ๆนะครับทำขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ก็สิใส่บังลั่นมากครับพี่น้อง หลังจากนี้เดี๋ยว เพิ่นจะได้ลงมือเฮ็ดครับผมถ้ารุ่นถามเมืองไปนำกันครับเฮ็ดเสร็จแล้วสิน่าทานน่ากินขนาดใดครับผมไปรอรับชมกันนะครับ มาครับพี่น้องอันนี้เป็นหม้อที่เฮาตั้งน้ำร้อนไว้ครับผมหลังจากนี้พ่อครัวเพิ่นก็จะได้ลงมือเฮ็ดครับผม ถ้ารุ่นถามเมืองไปนำกันครับวัตถุดิบของเพิ่นสิจัดตัวใดลงมาก่อนนะครับเนาะ แต่พ่อครัวนี่ก็ถือว่าบ่ธรรมดาเด้อครับเป็นกุ๊กมานะครับผม
เป็นกุ๊กซะด้วย
กุ๊กมาจากนู่นแหละครับแถวสีลมนะครับผมสมัยแต่ก่อนนี่ เขาเปิดร้านอาหารครับเพิ่นไปเป็นกุ๊กอยู่นั่นมาครับผม
ได้ขายโคกขายสากลับมาบ้านนะครับ
หลังจากนั้นก็ขายโคกขายสากลับมาอยู่บ้านครับพี่น้อง จะได้กระถามเมืองเพิ่นครับผม มาครับพี่น้อง ตอนนี้ พ่อครัวนะครับก็
ก่อนไปตัดต่อด้วยครับ
นี่ครับโอ้โหใส่ใบ ตะไคร้ก้อนบ่ครับ
ครับผม
ใบมะไคร้ใบตะไคร้
ใบมะกรูดแล้วก็
แล้วก็ใบมะกรูด
หัวตะไคร้นะครับ
ตะไคร้ซอยครับผม นะครับ
ตั้งเครื่องให้มันเดือดกันเด้อจะมันสิบ่ข้าว
แมนครับผม
เอา
มาครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่สิตำใส่ไอ้ต้มปลาไหลเฮาครับพี่น้อง ถ้าเมืองกุกเพิ่นเฮ็ดไปเด้อครับเด้อบาบาก็สิได้ ทายให้พี่น้องเมืองไปเรื่อยๆครับผม เมืองแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับผม นี่ครับ
กดกดซับตะไคร้ได้ป่ะครับ
<laughs> นี่แหละครับผมแต่ละมือเพิ่นบ่ค่อยว่างนะครับพี่น้องเพราะว่าทั้งกรีดยางทั้งหาดักปลาไหลขายวู
งานอีเวนต์งานอีเวนต์หลายโพด
ธุร ธุรกิจรัดตัวครับช่วงนี้ครับหนูเพิ่นก็ไปหาเด้อครับนี่ นี่ครับ เพิ่นก็สิตำพริกตำพายใส่หม้อของเฮาครับนี่ จะได้กะเดี๋ยวบาบาดอัปเดตไปเรื่อยครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม อีกอย่างหนึ่งก็จะมีเมนูผัดฉาด้วยนะครับผมผัดฉาปลาไหลนะครับ ตอนนี้ก็ตามแล้วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวทำเมืองพอครัวเพิ่นครับ จึ๊บนี่ครับดูกันแบบเรียลไทม์นะครับ ต้มปลาไหลครับต้มปลาไหลใส่หน่วยบักกอกครับผม ภาพกะสิมืดๆดำๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ เดี๋ยวฟ้าก็เปิดเดี๋ยวฟ้าก็ปิดนะครับผมท่ามกลางบรรยากาศ หนาวๆครับพี่น้อง
รอให้เครื่องออกรถก่อนนะครับถ้ามันจะสิใส่ โอ้ผมก็อยากอายไปคือกันเด้อ
มาครับ ตอนนี้พ่อครัวเป็นหั่นบักกอกไว้ครับผม ชำแหละบักกอกไว้เด้อครับเด้อเพื่อจะได้ใส่กับต้มเอียนครับแต่ว่าสูตรนี้กับบ้าบาดกะ
ผมกลัวว่าถ้าได้อาบน้ำอยู่ครับ
สูตรนี้บ้าบาดกะจะได้กินเทื่อแรกคือกันครับผมนี่ต้มเอียนใส่บักกอกครับผม ถ้ารุ่นถ้าเมืองไปนำกันครับ นั่นเพิ่นว่าสิบ่ใส่แต่ก็ได้ใส่คือเก่าครับพี่น้อง ครับพี่น้องนี่เอียนของเฮาครับผม
เบิ่งครับเบิ่งโตครับ
นี่ครับ ไปดักมาเมื่อคืนโอ้จังแมนเพิ่นหมานเด้อพี่น้องเด้อ โอ้
มีแต่ตะไคร้นะครับมีขิงพร้อม
นี่แหละครับ ต้มปลาไหลสไตล์ พี่เล็กนะครับผม เป็นกุกมา
สายเมาสายตืดครับ
เป็นกุกอยู่แถวสีลมมากครับผม มาครับพี่น้องตอนนี้กะต้มเอียนของเฮาก็เริ่มเดือดแล้วครับผม สีสันหน้าตาเพิ่นก็โอ้จังแม่นหอมสมุนไพรบ้านเฮาครับผม แซ่บๆไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็สิขาดเครื่องหลายอย่างอยู่ดอกครับถ้าเมืองไปนำกันเรื่อยๆครับผม เพราะว่าใส่ทาน ใส่ทานแล้วก็เตาหน่อยนะครับไฟมันบ่ค่อยแห้งครับผม
เขามีผักกระแยงเลยแต่
โอ้ยยังดอก ต้มไปเลย ต้มจนน้ำมันงวดเดี๋ยวเราเอา
มาครับพี่น้อง
โฆษณาให้เขานำบ่ครับเป็นน้ำปลาแดก
โอ้น้ำปลาร้าของสิริพรแซ่บครับพี่น้อง ครับก็จะถ่ายแต่ช่วงใบหน้าของเชฟของเรานะครับผม
อย่าอย่าทายหนาที่ละครับ
ครับมา นี่ครับเพิ่นสิปรุงเครื่องเด้อพี่น้อง โอ้ยมือเสพขึ้นมาสั่นแต่เนาะครับพี่น้องเอ้ย
กำลังได้ปีกหนึ่งครับยังบ่ทันได้ไหลดี
ครับ อืมใส่น้ำปลาร้าไปแล้วนะครับ
โอ้โอ้ล้นครับเดี๋ยวเอาไปก่อนเด้อก่อนบินเด้อ
น้ำปลาร้าไปหนึ่งทัพพีนะครับผมนี่
ไอ้ผงนัวเด้ครับอยู่หม้องใดเนาะ
ผงนัวนะครับอยู่นั่นแหละครับผม
ตัวนี้ก็ใส่หลายเสียบหลายได้
โอ้ย แมนครับ ตอนนี้ก็หูซึกว่าหอมขึ้นมากแล้วครับพี่น้องนี่นี่นี่ครับนี่ผงนัวไม่ต้องใส่เยอะนะครับ
นี่ครับ
ว่ารสชาติของบักกอกนี่มันก็ออกมาแล้วเนาะครับเนาะ
มันออกหวานๆนิดนึง
มันหวานเปรี้ยวๆครับสูตรนี้ของเพิ่น เป็นสูตรเพิ่นเฮ็ดดุครับพี่น้อง
สูตรจากทั้งร้านเลยแหละครับ
แมนครับผม ครับ มึงเสพเพิ่นไปนะครับเพิ่นกะสิ กินน้ำแก๊กห้วยเติมไปเรื่อยครับพี่น้องเติมแล้วก็ยิ้มๆครับ ยังว่า แสบหย่อนตัวนี้แหละครับนี่
เอ อ
ขาดยังอีกบ่ครับ
พอก่อนครับเดี๋ยวจะได้มารายงานอีกรอบนึงครับเดี๋ยวเบิ่งเครื่องก่อน
อืมครับผมครับ พี่น้อง เดือดเด้อครับนี่ มีผักขะแยงใส่แห้งแต่สิคักกว่านี้ครับผมแต่ว่าผักขะแยงหายากครับ มาครับพี่น้องตอนนี้ก็อยู่ช่วงท้ายๆแล้วครับผม ต้มปลาไหล ใส่บักกอกด้วยครับเด้อ ที่เพิ่มมากก็สิมีพวก ผักซีลาวน้ำครับผมแกงสไตล์อีสานบ้านเฮาครับ เฮ็ดจะได้กับแต่แซ่บดอกครับ
ปรุงแล้วเด้อครับ
หืมปรุงเลยแม่นบ่ครับ
ครับผม
นี่ครับพี่น้อง ต้มปลาไหลครับต้มปลาไหล บึ๊บ ใบกะเพราครับ โอ้สูตรนี้ สูตรหากินยากเด้อครับพี่น้อง
เลียศอกเลยเหรอครับ
สูตรเลียศอกครับผม
<laughs> เป็นอย่างจะได้เลียศอกครับ
นี่ครับอุ้ย ตอนปลาไหลมีแต่ตอนใหญ่ครับเดี๋ยวตัก ให้พี่น้องเมืองเนี่ยเด้อครับเด้อ
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อครับ
เพิ่น
เอาไอ อันนี้ออกก่อนนะ ตัวนี้กินบ่ครับนี่
อันนี้ก็จะเป็นหัวตะไคร้นะครับ ใบตะไคร้ที่เราใส่ไปนะครับผม นี่พี่น้อง หอมๆแสบๆเลยครับ ต้มเอียนใส่บักกอกกำลังเคยเห็นครับพี่น้องอุ้ยพี่น้องเลย โอ้แสบคักแสบแน่เลยแหละครับนี่ พ่ออะไรเป็นบ่ครับนี่
ครับผม
ครับหลังจากนี้ก็จะได้ตักขึ้นโต๊ะนะครับพี่น้องถามเมืองทะลุนไปน้ำกันครับสิแสบสำได้ครับผม นะครับพี่น้อง ผัดชาครับผม ชาปลาไหลนะครับผัดชาปลาไหล คั่วปลาไหลก่อนครับ เมนูแซ่บๆอีกแล้ว คั่วปลาไหลกันก่อนครับผม เราจะมาผัดฉ่ากันนะครับสไตล์บ่าวบาสนะครับผมดูกันแบบ เรียวๆอีกนะครับ เมื่อกี้ก็ต้มปลาไหลใส่มะกอกไปแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็รอให้ปลาไหลเฮาสุกก่อนครับพี่น้อง จะได้กลับมากินข้าวกินปลานำกันครับแซ่บๆไปนำกันพี่น้อง ปลาไหลของเฮาเนี่ยก็เฮ็ดความสะอาดเป็นอย่างดีครับพี่น้องเพราะว่า เราได้ลวก กับน้ำร้อนนะครับแล้วก็นำใบตะไคร้นะครับมา ลูบเมือกไข่ของเขาออกนะครับผมเมือกไข่นะครับ เนื้อก็สิเด้งๆนะครับเป็นปลาไหลสดนะครับเด้อ นะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องผัดฉ่าของเรานะครับผมใส่ไปเลย หอมครับผม ปรุงรสชาติไปเลยครับ รสดีครับผม ผงนัวครับ โอ้ กระทะปีนนะครับพี่น้อง ใส่น้อยกับแสบน้อยครับใส่หลายกับแสบหลายสำหรับเมนูนี้ ปลา ซอสฝาเขียวนะครับ ซีอิ๊วขาว พริกไทยดับกลิ่นคาวครับ เพิ่มความเผ็ดเล็กน้อยครับพี่น้อง เพิ่มสีสันหน่อยครับ ต้องมีความเผ็ดนิดนึงนะครับ มาครับพี่น้อง นี่ครับ ผัดฉ่าสไตล์บ่าวบาสนะครับผมอู้สีสันหน้าตา รสชาติตามที่ได้ซิมเมืองครับพี่น้อง เลียศอกคือเก่าครับนี่สำหรับเมนูผัดฉ่าปลาไหลนะครับผม นี่ครับ เป็นเมนูที่สองครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้บ่าวบาสก็จะได้ตักขึ้นโต๊ะครับผม ตักขึ้นโต๊ะสู่พี่น้องกินนะครับเด้อ ไปรับชมกันนะครับ มาครับพี่น้องขึ้นโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเมนูต้มปลาไหลครับต้มปลาไหลใส่บักกอกนะครับเด้อ ใส่ผักชีลาวใส่ วัตถุดิบ น้ำบานน้ำหัวเนี่ยนะครับพี่น้องนี่ครับ รสชาติก็บอกได้คำเดียวครับอู้แสบคักแสบแน่ครับผมอันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งครับผม อันนี้ก็สิเป็นผัดชาครับผมผัดชาปลาไหลนะครับผม แถมด้วยใบกะเพรานิดนึงนะครับผม ตามที่ได้ซิมกับบ่แพ้กันครับผมแสบไปคนละแบบคนละอย่างครับแต่ว่ารสชาติจัดจ้านแห้งครับผม จะได้กระสิบประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมเมื่อคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะ ชาแนล นะครับสำหรับวันนี้บ่าวบาสาวน้อยลาไปก่อนนะครับ ติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ